สวัสดีครับ วันนี้นักล่าเจียงฮายครับ ผมมาปามาใส่หนูครับ หมายติดถนนครับ ถนนอยู่ลายหั้นน้อยเดียว แล้วก็มันเป๋นป่ามันครับ ป่ามัน ก่อนจะถึงนาเนี่ย แล้วนานี่เป๋นตังก๋างครับ ลายนี่ก็เป๋นป่ามันครับ เป๋นป่ามัน แล้วข้าวมัน ผมว่าเปิ้นเกี่ยวข้าวบ่หมดนะครับ เนี่ย เหลือกะโลงเนี่ย ข้าวมันตกอยู่ครับ ผมบ่หันฮอยนะ แต่ผมว่านะ หนูมันน่าจะอยู่โซนแวดเนี่ยครับ แวดเนี่ย แล้วมันก็ไถอะ มันโละกิ๋นเนี่ย เพราะว่ามันมีตี้หากิ๋นนั่นละนี่ ผมว่ามันน่าจะมากิ๋นในนี่นะครับ กิ๋นในป่าข้าวเนี่ย กิ๋นข้าวตี้มันตกเนี่ย แต่ก็บ่หันฮอยนะ ผมจะลอง วันนี้ผมลองใส่ซุ่มๆ มาครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมาหากิ๋นนี่นะ แต่บ่มีฮอย ผมจะลองใส่จะอี้ผ่อครับ ใส่ก๋างนี่เลยครับ ใส่เส้นก๋างเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมาโละกิ๋นจะอี้ครับ เดี๋ยวผมลองดักอันนี้ผ่อก่อน ลองผ่อครับ วันนี้นะ ลองผ่อใส่จะอี้ว่ามันจะมีตั๋วก่ออี้นะครับ บ่หันฮอย บ่หันขุย ฮอยก็มา บ่ใค่หัน อันนี้เป๋นตี้ตังหน้านี่เป๋นห้องน้ำครับ ห้องน้ำ ผมว่ามันน่าจะเตียวตวยนี่บ่ฮู้ครับ ลองผ่อ ลองใส่มั่วๆ ผ่อครับวันนี้ ผ่อจะมีตั๋วหื้อหันก่อนะ สำหรับหมายนี่นะ เดี๋ยวหมายอื่นก็น่าจะโละผ่อขุย โละผ่อฮอยมันครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใส่หลังต่อไปครับ ครับ ผมเอาบ่วงมาตวยสี่หลัง อันนี้ผมใส่กะหื้อมันหลุดนะครับ ผมปักน้อยเดียวนะครับ บ่วงหลังนี่นะ ผมใส่กะหื้อมันหลุดนะครับนี่นะ ถ้าติดปุ๊บก็หื้อมันลักหลุดเลยนะ ผมปักน้อยเดียวนะครับ ผมจะหื้อมันหวั่นหญ้าต๋ามนี้ครับ ลองผ่อว่ามันเป๋นจะใด วันนี้ใจ๊สูตรใหม่หมดนะครับ เอาซุกเข้าฮูง่ามมันน้อยเดียวนะ เอาซุกเข้าหั้น ตี้อันขี้ดินแตกนะครับ เอาซุกเข้าน้อยเดียวเนาะ ผมกะจะหื้อมันหลุดเลย ลองผ่อลอ หนตางมันเลื่อมอยู่ครับ มานี่ ถ้ามันติดก็หลุดเลยอะครับ มันดัดยากครับ อันสายสลิงอันนี้ ผมก็ซื้อมา ผมก็ยังบ่ได้ตั๋วสักตั๋วเตื้อ ดัดยาก ผมลองผ่อ โอเคครับ ไปใส่หลังต่อไป ครับท่านผู้ชมครับ ผมโละมาเรื่อยๆ ใส่มาเรื่อยๆ มาปะขุยครับ นี่ครับขุยมัน ขุยหนูครับ แต่บ่ใจ้ขี้หนูครับ ผ่อลอ นั่นนะครับ บ่ใจ้ขี้หนูนะครับนั่นนะ แต่เป๋นขุยของหนูครับ เนี่ยครับ เนี่ย มดตึงตอมอยู่เนี่ย เนี่ยครับ บ่ใจ้ขี้หนูนะครับนี่นะ เดี๋ยวผมจะใส่บ่วงดักแวดไว้เนี่ยครับ ผ่อแล้วจะเป็นอะหยังติด แต่ขุยนี่เป็นขุยหนูนะครับ ลายนี่นะ ลายนี่ เดี๋ยวผมจะใส่แวดเนี่ย ใส่บ่วงแวดเนี่ยครับ โอเคครับ ครับ หลังนี่ผมใส่ตี้เก่าเขาเลยครับ เนี่ย หมายจุกหญ้าอยู่ ใส่ตี้เก่าเลยครับ ผ่อแล้วครับ มันจะเป็นจะใด ผมผ่อหนตางมันยังใหม่ๆ อยู่นะ ผมว่าเขาน่าจะบ่ได้ตั๋วไปครับ ใส่ซ้ำตี้เก่าเลยครับ ผ่อแล้ว ผมว่าน่าจะเป็นใส่กับฟัน ทางเพศนะ ผมใส่ฮอยเก่าเลยครับนี่ จุกหญ้าเขานี่ ผ่อแล้วครับ บึดไปลุ้นด้วยกันว่าหลังนี่มันจะได้ก่อครับ นี่นะ ครับผม ผมก็โละใส่มาเรื่อยๆ ครับ เส้นตะกี้นี่มันมีละ เป็นตี้เก่าเขาใส่ตะวาหมดแล้วครับ หมายยังใหม่ๆ อยู่เลย ถ้าจะนายพรานลายปุ้นนะครับ นายพรานลายปุ้นก็มาเหมือนกันนะ ฟังลายปุ้นครับ ถ้าจะเจ้าของหมาย <laughs> ผมก็ซ้ำหมายแกนะครับ ลองผ่อว่าจะหมานก่อ ครับ ผมจะท้ายผ่อตึกหลังเนี้ยครับ นี่ ฮอยขบครับ ฮอยขบนักขนาดเลยครับ ในปุ้นแหม สมใส่ดักไว้นี่ นี่ใส่เหยื่อใหญ่ๆ แล้วครับ โอเคครับ ถ้าติดปัญหาก็บ่ได้มา ติดธุระอะหยังเนาะ บ่ได้มาเมื่อคืน ก็จะมาพูกเมื่อเจ๊าครับ ถ้าบ่ติดอะหยังก็บึดเมื่อคืนปะกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเจ๊าๆ ครับ ผมก็ปามาใจ๊หนูครับ มาเก็บกับ เหมือนเดิม แต่คืนแล้วมาแล้วครับ บ่ได้เลยสักตั๋ว ก็ว่ามันติดถนนตวยหมู่ครับ หนูมันออกดึกหมู่ แต่ผมก็ใจ๊มาเรื่อยๆ อะ อันนี้โซนนี่เป็นจะหลังสุดท้ายแล้วก็ ผมก็ลองถ่ายคลิปไว้ ถ้าได้ตั๋วก็จะเอาลงหื้อเนาะ ถ้าบ่ได้ตั๋วก็ถ้าจะบ่มีคลิปนี้ละนะครับ ลองถ่ายหลังสุดท้าย โซนนี่ผ่อว่าจะได้ก่อ เนี่ย ถ้าหลังสุดท้ายนี่บ่ได้ก็คือบ่ได้ครับ โซนนี้ เขาใส่นักขนาดนะครับ ฮอยหมายตะวาเนี่ย หลังสุดท้าย ตี้หมายไว้สองอันเนี่ย เออ มีลุ้น มีลุ้น กับหาย เดี๋ยวนะครับ กำ สุดท้ายหมายไว้สองอัน โอ้ นี่แหละครับ โอ้ ยังได้ตั๋วอยู่ครับวันนี้ นึกว่าจะบ่ได้หันตั๋วแล้วฮู้ โอ้ ได้จะได้ลงคลิปอยู่ครับ ใส่งามอยู่ครับ หลังสุดท้ายพอดีเลย ของโซนนี่ แต่มันมีแหมโซนนึ่งอีกเต๊อะ ยังบ่ได้ไปใจ๋เต๊อะ มาเก็บฝั่งนี้ก่อน กำนะครับ เตะกัน 6 โมงป๋ายครับ มืดอยู่ ครับ ใส่งามอยู่ ใส่งามอยู่ครับ มันก็นึกว่าจะบ่ได้ตั๋วแล้วครับ ใส่ใหญ่อยู่ครับ นักตะกึกอยู่ ครับ มัน โอเคครับ เดี๋ยวผมเก็บกำแล้วก็ไปใจ๋แหมฝั่งนึ่ง แหมโซนนึ่ง ไปครับ ไปลุ้นด้วยกั๋น ครับ ใจ๋โซนตะกี้เนี่ย ได้ตั๋วนึ่ง อันนี้แหมโซนนึ่งครับ แหมฝั่ง แหมลายนึ่ง อันนี้ก็ฮอยตี้เปิ้นใส่นั่นแหละนะครับ ตี้ผมใส่ตะวาเนาะ ใส่ฮอยเก่าเปิ้นหมดนะครับ เพราะเขามาก่อนเนาะ ลองผ่อครับ ว่าจะได้ตั๋วอยู่ก่อ นี่หลังแรกครับ ลุ้นด้วยกั๋น หลังแรก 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 <laughs> บ่ลั่นครับ อยู่อย่างเก่าเลยครับ ปุ้นอะ ใส่ไปสุดปุ้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าได้ตั๋วผมจะถ่ายให้ผ่อนะครับเนาะ ครับ สรุปผลงานครับ เจ๊านี่ <laughs> หนึ่งแต้มครับ <laughs> แต่ก็แต้มใหญ่อยู่ครับ แต้มงามอยู่ ได้หนึ่งแต้มครับ แต้มงามอยู่ ก็ใส่ก็บ่หลายเต๊อะครับ อันบ่วงสี่หลัง แล้วก็อันกับประมาณสัก 10 เนี่ยก้าครับ เพราะมันเป๋นอันโม่งเก่าเปิ้นใส่ครับ เปิ้นใส่ไว้แล้ว ก็ถ้าจะใส่หลายวันอยู่ครับ หันหมายเก่าหมายใหม่นักขนาด นายพรานเปิ้นก็อยู่หลายหั้นแหมตะกี้ ผมไปซ้ำโม่งเก่าเปิ้น ก็ถือว่าได้หันตั๋วอยู่ครับ อันนั้นก็ไปเอาของเปิ้นละ ปล่อยหื้อเปิ้นเอาหั้นเนี่ย ผมก็มีโม่งของผมอยู่ มีตี้ของผมอยู่ครับ ก็หากิ๋นก็ประมาณเนี้ยเนาะ บางเตื้อก็ได้ บางเตื้อก็บ่ได้ บางเตื้อก็ได้นัก บางเตื้อก็ได้น้อย วันนี้ก็ได้หนึ่งแต้ม ปอได้ปิ้งอยู่ครับ ใส่งาม ใส่ตั๋วเดียวก็ไปปิ้งลำอยู่ หมักเครื่องปิ้ง ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องนักล่าเจียงฮาย ว่าผมจะปาไปหาอยู่หากิ๋นอย่างตังใดเนาะ สำหรับนักล่าเจียงฮายวันนี้ผมขอสวัสดีครับ